สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องครูเกษตรกรกับสวนข้าวโพดเด้อค่ะ มื้อนี้ครูป๊อดสิพามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวเด้อ เกี่ยวข้าวเหนียวนาหว่านพี่น้อง เบิ่งมันแม่นข้าวหรือแม่นหญ้า เต็มไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักกระสอบบุนี่ข้าว อันนี้ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเตี้ย เขาเอิ้นว่าข้าวเตี้ย ข้าวดอขาวบ่ ข้าวเม็ดงามๆ นี่ หว่านถิ่มไว้ 3 เดือนยังมาเบิ่งเทื่อหนึ่งพี่น้อง ผลผลิตก็พอเป็นตาได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็หญ้าหลายหลาย เอาเบิ่งพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวยันมาบ่ อันนี้รถมาจากบ้านนาสีนวลพี่น้อง เอาข้าวออกก็สิปลูกข้าวโพดได้พี่น้องที่นี่ บ่ฮู้ว่านานี้เพิ่นสิลงข้าวโพดแม่พันธุ์หรือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ต้องมาตัดตอข้าวออกก่อนแล้วมันจั่งสิสุมไฟง่ายๆ เพราะว่าหญ้ากับตออันกับข้าวนี่หลายแฮง ถ้าบ่ตัดออกนี่ไถยากแฮง ไถยากที่นี่ก็ปลูกยากอีกต่างหากนะคะพี่น้อง หลังจากเกี่ยวแล้วเต็มอุ้มของรถเกี่ยวเด้อค่ะ ก็จะมาเทใส่รถเพื่อจะนำไปขายเด้อค่ะ ข้าวก็ราคาถูกแฮงพี่น้อง มื้อนี้ได้ยินว่าแสนละ 1,280 พี่น้องเอ้ย สิได้ส่ำใด